สบายดีสวัสดีครับทุกคนตอนนี้บอมก็มายืนอยู่ตรงที่อ่าสกายวอล์กนะสกายวอล์กที่อ่า เชื่อมจากอ่า เซ็นทรัลเวิลด์นะยาวไปจนถึงสยามพารากอนนะ ก็คือบอมมาอัปเดตก็คือแบบว่า คือแบบ เพิ่นได้อ่าสั่งใหม่หรือว่าเฮ็ดใหม่แล้วเด้อได้เสร็จสมบูรณ์แล้วนะเกือบเสร็จสมบูรณ์แล้วนะอ้อมจะพาพาพามาดูว่าจะสวย ขนาดไหนนะท่านผู้ชมไปไปชมด้านหน้าของบ่าวอ้อมเลยนะครับผม อันนี้ก็คืออ่า ด้านในของอ่าสกายวอล์กเนาะหลังที่เพิ่นอ่าปรับปรุงนะครับดูนะ มอมบอกเลยว่า ความสวยความงามนะ สวยจริงๆท่านผู้ชม มารอบอ่ารอบก่อนนะที่บอกอ้อมมาก็ยังไม่ได้ เปลี่ยนแปลงขนาดนี้นะ แต่ตอนนี้ก็คือแบบเสร็จสมบูรณ์แล้วนะทำสีใหม่แล้วก็ทำฝ้าใหม่ ทำฝ้าใหม่นะทุกคนดู ฝ้าข้างบนนี่ก็แบบ ทำใหม่แล้วก็ติดหลอดไฟใหม่นะถ้าเป็นอ่าช่วงเวลากลางคืน แสงสว่างอ่าทั่วมาเลยนะบอกเลยว่าสวยงามนะครับก็ ขอเชิญชวน เอฟ ซี นะ มาเดินเล่นเนาะมา ผ่อนคลายบรรยากาศเครียดจากงานเครียดจากอยู่บ้านนะ ก็ มาชมบรรยากาศของสกายวอล์กนะ สวยนะ หลังจากที่แบบปรับปรุงใหม่ ให้สวยกว่าเดิม <laughs> สกายวอล์กนี้ก็แบบยาวมากนะ น่าจะถึงอ่า สยาม พารากอนนะเกือบๆนะสถานีเนาะ สถานี สยามนะท่านผู้ชม ให้ผู้ชมทางฝั่งนี้ก็ ก็เร่งแล้วนะเร่งเร่งปรับปรุงท่านผู้ชม อันนี้ก็จะเป็นอ่าด้านล่างนะเจ้าบอมมีเวลามอมเจ้าจะมาอัปเดตให้ดูนะทางเดินเท้าข้างล่างครับท่านผู้ชม บอกเลยว่าสวยงามมากครับนี่นะ ยาวไปนู่นครับ ตอนนี้บอมอ่าได้มาอัปเดตข้างบนให้ พี่พี เอฟ ซี ได้ชมนะครับว่า เสร็จแล้วนะ เหมือนตีไฟดานก็ทำฝ้าก็เสร็จแล้วนะครับบอกเลยว่าสวยนะ สวยจริงๆครับ อืม อ่า มองไปแล้วก็ มันแบบอ่ารู้สึกว่ามัน ตาแบบสว่างนะรู้สึกแบบไม่รู้สึกสึกแบบแปลกๆนะท่านผู้ชม หลังจากอ่าทำกับที่อ่าไม่ทำนะ มันก็เป็นอ่าอีกแบบหนึ่งครับ อยากให้อ่าทุกคนได้อ่า มาสัมผัสอ่าจริงๆนะ ตรงนี้นะครับผู้ชม อ้อมบอกเลยว่า ประทับใจแน่นอนดู ตรงเสาอ่าสถานีรถไฟฟ้าก็ทำสีใหม่ทำสีหมดไหมไม่ใช่อ่าตรงพื้นตรงอะไรก็ ดูเป็นอ่า สะอาดสะอ้างนะดูดูครับ คลิปนี้ก็ยาวๆไปเลยนะทุกคน นี่ก็น่าจะเป็นอ่าสำนักงานนะทุกคน สวยครับสวย ทางเดินอ่า ทางเดินเท้าข้างล่างก็ เต็มไปด้วยอ่าต้นไม้นะท่านผู้ชมดู มองไปก็อ่าสะอาดสะอ้านจริงๆดูครับ ถนนหนทางสวยนะ ไปนู่นครับ <laughs> บออมนะแต่ว่ารู้ว่าคนอื่นคิดยังไงแต่ บออมมาคิดอ่าคอนเซปต์เอาเองนะก็คือแบบ ไร้ฝุ่นไร้ขยะนะก็คือแบบไม่ใช่ไม่ใช่ว่าจะไม่มีขยะนะท่านผู้ชมก็มีแต่ว่าเขาเน้นจะไม่ให้อ่ามี ขยะหรือว่าอะไรเลยเพราะว่า มันเสียอ่าภาพพจน์นะของประเทศเนาะชาวต่างชาติได้มาเที่ยวเมืองไทยก็ไม่เห็นอ่าภาพนี้ตรงที่อ่าสกายวอล์กตรงที่เราเดิน โอ้โหทำไมสะอาดจังเนี่ยเขาก็ประทับใจแล้วบอกต่อเล่าต่ออย่างเงี้ยคนทั่วโลกก็ อยากมาเที่ยวเมืองไทยนะครับ วันนี้นักท่องเที่ยวต่างชาติเยอะจริงๆครับ ฝั่งนี้ก็ยังไม่เสร็จท่านผู้ชมก็น่าจะเร่งแล้ว นี่เลยครับนี่คือ พนักงานทำความสะอาดนะครับนี่เลย สะอาดที่แบบทางเราเดินทุกวันนี้ก็ <coughs> เพราะเจ้าหน้าที่นะ ดูแลความสะอาดเรียบร้อย น่าอยู่น่าใช้น่าเดินครับ อยากให้ทุกคนทั่วโลกเนาะ ได้เห็นคลิปของหมออ้อมนะครับ ว่าเป็นยังไงนะ นี่แหละเมืองไทย แม้แต่สะพานลอยเขาก็ ไม่อ่า ไม่ปล่อยทิ้งให้ รกร้างหรือว่า ให้สกปรกนะ ก็เร่งพัฒนาปรับปรุงเรื่อยๆเลยให้แบบมีความ ทันสมัยหรือว่า น่าอยู่น่าใช้ ทุกๆปีหรือว่าทุกๆหลายๆปีเนาะ ผ่านไปหลายปีหลายปีก็ยังน่าใช้เหมือนเดิมนะท่านผู้ชม เอาก็เดินมาสุดแล้วนะ เหนื่อยจริงๆ สุดแล้วท่านผู้ชม อ้อมก็เดินมาจากมุมนู้นนะ มุมนู้นเลยครับ โอ้สวยงามนะ ฝั่งข้างหน้าของหมออ้อมก็จะเป็นอ่าสถานีสยามแล้วนะ ก็ดูเมืองไทยนะครับผู้ชม อะไรจะอลังการขนาดนี้ครับ ข้างล่างอ่าเป็นรถยนต์วิ่งนะข้างบนจะเป็นสถานีรถไฟฟ้านะดูสองชั้นนะทุกคน คือรถไฟฟ้ามีอ่า อันนี้ชั้นหนึ่งแล้วก็ข้างบนขึ้นไปก็เป็นสองชั้นนะ โอ้โหสุดยอดนะความคิดและความพัฒนานะใส่ใจของเมืองไทย ทุกคนมาเห็นดังที่บออ้อมเห็นก็ต้องประทับใจนะดู นักท่องเที่ยวเดินเต็มไปหมดครับผม โอ้สุดยอดสุดยอดสวยงามปะเดี๋ยวบออ้อมพาเดินไปนู่นดีกว่า นี่ครับสิ่งประทับใจก็คือ รถจะวิ่งเป็นระเบียบมากนะ อ้อมและหลงไหลก็แบบนี้ครับผู้ชม โอ้โหเก่งจริงๆนะท่านผู้ชม สุดยอดสุดยอด ป่ะ อ๋อร้อน ร้อนจริงๆครับผู้ชมโอเคครับท่านผู้ชมครับคลิปนี้ก็ จบเพียงเท่านี้เนาะ <laughs> ก็พาดูชมความพัฒนาสกายวอล์กหรือว่าทางเดินเท้าของเมืองไทยเด้อครับผม หมออ้อมกะขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งกดติดตามนะครับสิ่งสำคัญก็คือบ่กดข้ามโฆษณานั่นแหละสนับสนุนหมออ้อมแล้วครับผมคลิปนี้ก็ขออำลาพาจากพี่น้องฝั่งไทยพี่น้องฝั่งลาวและพี่น้องทั่วโลกและหลายประเทศนะครับกล่าวคำว่าสวัสดีครับสำบายดี โอเคครับหมออ้อมก็เดิน จาก เพลินจิตนะ มาถึงสถานีรถไฟฟ้าสีลมนะท่านผู้ชมอ้อมก็ได้ขึ้นมายืนอยู่ตรงที่ สถานีรถไฟฟ้าหรือว่าสกายวอล์กนะท่านผู้ชม ดูบรรยากาศนะไป เดี๋ยวผมจะพาชมบรรยากาศความ ความสวยและความเจริญนะครับ ร้อนมาก ข้างหน้าบอมก็เต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวนะครับท่านผู้ชม บอกเลยว่าเยอะจริงๆ อ่า ช่วงสงกรานต์นะครับบอกเลยว่า เยอะกว่านี้อีกนะ ไปเดี๋ยวบอมพาไปดู อ่าร้อน โอ้โหทุกคนดู สวยงามจริงๆนะ ก็มาสะดุดอ่าสะดุด ใจหรือว่าสะดุดตรงนี้นะท่านผู้ชม ตรงที่อ่าบันไดเลื่อนนะ ดูนะท่านผู้ชม บันไดเลื่อนอะไรจะสวยขนาดนี้ครับดูนะ นี่คือบันไดเลื่อนนะสวยจริงๆนะ ดูครับอ่าเต็มไปด้วยอ่านักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะครับท่านผู้ชม อ๋อร้อน ฝั่งนี้ก็จะเป็นอ่า ศาลพระพรหมเนาะสิ่งอ่าสำคัญก็คือตรงที่อ่าต่างชาติมา เยอะที่สุดหรือว่า มา ขอพรกราบไหว้ขอพรนะท่านผู้ชม ดู เต็มไปด้วยชาวต่างชาตินะครับอากาศร้อนๆยัง ขนาดนี้นะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นอ่าฝั่งเซ็นทรัลเวิลด์นะฝั่งนู้น โอ้ยร้อน โอ เคนะครับทุกคนคลิปนี้ก็ขอคนละหนึ่งไลค์นะหนึ่งกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้บอมทำคลิปต่อไปเด้อครับพี่น้องเด้อ กล่าวคำว่า สวัสดีครับสบายดี